งาน Grand Opening RISERA สกินแคร์แห่งอนาคตที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวของคนไทยยุคใหม่ได้อย่างล้ำลึกสูงสุดถึง สี่ ชั้นผิว ภายใต้เอกสิทธิ์ Fill Oléoactif ที่งานนี้ทิสาวริธิสา เมฆจิรกิจ และพิกเลตชาราดา มาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุด exclusive ในงานนี้ คุณพี ซี อี โอ RISERA เปิดเผยว่าคนยุคใหม่ให้ความสำคัญในการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ RISERA จึงได้เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ่านนวัตกรรมที่แก้ไขปัญหาผิวได้อย่างล้ำลึกแบบ multi-lifting หรือมีการแก้ไขปัญหาผิวสูงสุดถึง สี่ ชั้นผิว เพื่อเร่งเข้าแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด ซึ่งในส่วน Fill Oléoactif เป็นสารสกัดสำคัญผลงานวิจัยจากประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเติมเต็มร่องลึกและริ้วรอยบนใบหน้ายกกระชับทุกชั้นผิวได้อย่างชัดเจน เหมาะกับทุกสภาพผิวและทุกเพศทุกวัยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัว RISERA นะคะ Grand Opening นะคะ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเรานะคะ คือตัว RISERA เนี่ยอัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีการบำรุงและแก้ไขปัญหาผิวได้ลึกถึง สี่ ชั้นผิวเลยค่ะอันนี้คือความพิเศษของเราเลย ใช่ค่ะ เรามีนวัตกรรม Oléoactif นะคะ ที่เราเป็นแบรนด์แรกที่นำมาใช้นะคะในประเทศไทยนะคะ เป็นนวัตนวัตกรรมจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ก็ในส่วนของ FillOléoactif เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนก็เราก็โชคดีมากๆนะคะที่ได้ตัว FillOléoactif มาใส่ในสารสกัด เพราะตัวเนี้ยเขาเป็นงานวิจัยของประเทศฝรั่งเศสเนาะที่มีการวิจัยว่าเห็นผลลัพธ์จริงๆในโดยใช้ระยะเวลาเนี่ยอันสั้นนะคะ ปกติแล้วเวลาเราใช้ครีมใช้แอมพูใช้เซรั่มอะไรก็แล้วแต่จะมีการเห็นผลหลังจากใช้ไปแล้วสามสัปดาห์ขึ้นไปหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะคะ แต่ตัวเนี้ยเขาก็เป็นงานวิจัยที่ออกมาเลยว่าคุณจะสามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ ในเวลาแค่แบบหนึ่งวันก็เริ่มสัมผัสได้แล้ว แต่ที่น่าพิเศษกว่าคือเมื่อกี้เรามีการ test กันนะคะ ก็ สิบห้า นาทีก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในของรูขุมขนและริ้วรอยแล้วนะคะ ก็ถือเรียกว่าเร็วมากๆนะคะ และยิ่งถ้าใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ รับรองค่ะ คุณจะได้ทุกคนจะได้แบบผลลัพธ์ที่น่าพอใจแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ประสบการณ์พิเศษนะคะ กับตัวนี้กันนะคะ RISERA Ultimate Filler and Lifting Ampoule ค่ะ ก็ตัวนี้จริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ผิวมัน ผิวผสม ผิวแห้ง ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีซิลิโคน แล้วก็เอ่อไม่มี oil ด้วยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้นะคะ เอ่อช่วงอายุก็คือจริงๆก็จริงๆก็ใช้ได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะ ใครที่อยากสตาร์ฟความอ่อนเยาว์ไว้ใช้ได้เลย ใครที่มีปัญหาผิวหน้าก็ใช้ได้แบบเขาเรียกว่ากู้สภาพผิวหน้าได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ได้หมดใช่แล้วเป็นแคมเปญพิเศษที่ตอนนี้ก็
ใช่แล้วค่ะ
collab นะคะกับทางมิลินนะคะ ก็เป็นเดี๋ยวให้คุณบีเล่าให้ฟัง
เป็น Limited Box Set ค่ะ ที่ collab ระหว่าง RISERA นะคะ กับแบรนด์มิลินนะคะ ข้างในในกล่องเนี่ยก็จะเป็น RISERA ทั้งหมด สาม กล่องนะคะ แล้วก็มี headband อยู่ในนั้นด้วยนะคะจำนวน หนึ่ง อันค่ะ
ก็ wristband คราวนี้นะคะก็เป็นการ collaboration พิเศษเลย แล้วก็จะมีเป็นสองลายด้วยกันนะคะ เป็นลายที่ออกแบบเป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นโลโก้จาก RISERA แล้วก็ใส่ความเป็นมิลิน เป็นปักตัว M นะคะ เป็น M เพชรเล็กๆนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งนะคะ แล้วก็มีลายทั้งหมดสองลายด้วยกันนะคะ เป็น ลาย เหมือนตอนเช้า
มี
Wonderful
ใช่ Rice
Rise
Life
ค่ะ แล้วก็มีลายเป็น
Wonderful Miracle
ตอนคืนเป็น
Miracle Night
Miracle
Miracle Night นะคะ
Night
ก็จะเป็นลายเป็นแบบแววๆ เข้ากับแพ็กเกจ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ collab บ่อยๆ แต่คราวนี้ค่ะ ก็มีโอกาสได้คุยนะคะกับทาง ซี อี โอ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นพลัง ในความตั้งใจทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็จุดมุ่งหมายการ มุมมองในการจะสร้างอะไรพิเศษขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างตรงกัน ก็เลยก็เลยมีโอกาสนี้ขึ้นมาค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ
จริงๆแล้วนะคะก็ตัว RISERA นะคะก็ออกมาเขาเรียกว่าเพื่อตอบโจทย์นะคะ
พี่แมท
เขาเรียกว่าปัญหาของผู้บริโภคจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าหรือว่าการการเติมฟิลเลอร์ให้กับหน้าเรานะคะโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวนะคะก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำสามารถเราสามารถดูดีนะคะดูเด็กลงได้นะทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าไม่ต้องเข้าคลินิกแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ก็แบบมีนวัตกรรมที่สามารถแบบทำให้เหนียงของเราหายไปได้ด้วย อันนี้คือน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ลองได้เออลอง test ดูรู้สึกว่าเอ่อเนื้อสัมผัสแบบหอม แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสนใจมากส่วนตัวเป็นคนหน้าแห้ง ก็เลยแบบโอ้โห แล้วอันนี้ collab กับทางมิลินนี้ว่าอื้อหือเห็น headband ก็คือน่ารักมาก <laughs> อยากได้ค่ะ ใช่ ก็เอ่อคิดว่าเหมาะกับทุกวัยเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับพิกเลตส่วนตัวก็รู้สึกว่าอย่างวัยสาวๆแบบพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็ต้องเหมาะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องบำรุงตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แบบให้หน้าเรากระชับตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ จะได้เอ่อเห็นผลยาวๆเลย ทีนี้เราก็จะสาวไปเรื่อยๆสตาร์ฟเอาไว้ค่ะ
ได้ค่ะก็อย่างที่พี่พิกเลตพูดพี่หรือเปล่าเอ่ย
ไว้น่าจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะชินกับการชินกับการเป็นน้องเล็กอาจจะไม่ใช่แนวนะคะก็อย่างที่คุณพิกเลตพูดนะคะก็คือถ้าสมมติเราเริ่มดูแลตัวเองเร็วอะค่ะเราก็จะสตาร์สภาพที่ดีที่สุดไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงกับคอนเซปต์ของแบรนด์ด้วยค่ะก็คืออ่าเราต้องมีความสวยทั้ง mind body and soul นะคะแล้วที่สำคัญก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาพที่รู้สึกว่าเรารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะมันเหมือนกับการตอบแทนคุณค่าที่เรามีชีวิตอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยค่ะถ้าเรามีโอกาสทำสักเล็กสักน้อยเนี่ย สินค้าหนึ่งตัวก็อาจจะช่วยทำให้คุณเนี่ยรักตัวเองเพิ่มขึ้นได้เพียงแต่หนึ่งอันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยตื่นเช้ามาล้างหน้ามีความสุขนะคะแล้วก็พร้อมที่จะออกไปทำงาน ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้มานั่งฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออจริงมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยนึกถึงเลย
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยมาในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่ขอโทษนะคะ
เชิญเลยค่ะคุณพิม
<laughs> จริงๆแล้วจะบอกว่าไม่ไม่ได้จำเป็นเฉพาะสาวๆอย่างเดียว หนุ่มๆก็ต้องการความชุ่มชื้นของผิวเหมือนกัน เมื่อกี้ได้ลองเล่นตอนที่ขณะที่ฟังเนาะคือมันเห็นความต่างได้เลยตอนที่เราใช้บนหลังแขนนะครับก็คือจะเห็นได้เลยว่าผิวจากตรงเนี้ยที่มันแห้งๆพอทาปุ๊บก็คือมันจะดูชุ่มชื้นทันที แล้วก็ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า ก็ควรจะต้องดูแลผิวตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ผิวเราดูสดชื่นเปล่งปลั่งแล้วก็มีออร่าตลอดเวลานะครับ
ค่ะ RISERA นะคะ Ultimate Filler and Lifting Ampoule ตัวนี้นะคะ เราตั้งใจทำกันมามาก ๆ นะคะ เรื่องสารสกัดเรื่องส่วนผสมต่างๆ ใด ๆ นะคะ พวกเราทำการบ้านให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าที่ของทุกคนมีแค่อย่างเดียวนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy experience การใช้ RISERA Skincare ของเราเท่านั้นเองค่ะ